พกอะไรมา
Mini Box Limited Edition
ไหนไหนขอดูหน่อยไหน
โอ้โห ถ้าอยากรู้ขนาดนั้นเดี๋ยวบอกให้ก็ได้ นี่ครับ Ricola รส Original Herb โอ้โห หอมสมุนไพรจัดเต็มจากสวิต แคนเบอรี่ก็มี
เปรี้ยวนิดๆฟินสุด
Orange Mint ก็มา
สดชื่นกำลังดี ชุ่มคอมาก feel เหมือนแบบ warp ไปอยู่สวิตยังไงอย่างนั้นเลยอะ
ก็นี่เป็นลูกอมจากสวิตนี่ และกินบ่อยๆไม่อ้วนด้วยนะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลและแคลอรี่ก็ต่ำ
งั้นเขาของหมดเลยนะ คือกล่องมันน่ารัก mini mini แล้วมันก็ cute cute ว่ะ
โอ้ซื้อเองดิ โอ้ย เขาล้อเล่น เดี๋ยวเขาไปซื้อให้ มีขายเฉพาะที่เซเว่นทุกสาขาเลย ยี่สิบเก้า บาทเอง
งั้นรีบไปซื้อกันดีกว่า
ไป รีบไปเลย เพราะตอนนี้เขามีคูปองลดราคาในไลน์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วย เจ็ดวันเท่านั้น
Ricola Minibox Limited Edition